สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้ พาลูกค้ามาชมหญ้าแฝกนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับผม พร้อมปลูกนะครับในช่วงต้นฝนนะครับผม ลูกค้าที่กำลังมองหาหญ้าแฝกนะครับ ปลูกป้องกันดินสไลด์นะครับ เช่นขอบบ่อนะครับคลองไส้ไก่หรือว่า ถมที่สร้างบ้านหรือว่าทำโรงงานนะครับ ก็ หญ้าแฝกช่วยได้นะครับ หญ้าแฝกของเราเป็นหญ้าแฝกลุ่มนะครับ อยู่ใกล้นะครับผม สดใหม่ๆนะครับ จำหน่ายต้นละสามสิบสตางค์นะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งครับผม ส่งเคอรี่เก็บเงินหน้าบ้านนะครับ ทางร้านจะมีวิธีการปลูกให้นะครับ วิธีการปลูกมันก็ไม่ยากนะครับผม ปักหลุมละสองต้นนะครับ ห่างสิบเซนนะครับ ขุดหลุมลึกสิบเซนก็พอนะครับผม ก่อนปลูกนะครับ หญ้าแฝกเราต้องไปแช่น้ำก่อนนะครับ ให้มันมีให้มันแตกแตกรากนะครับ ให้มันแตกรากขาวๆแตกรากขาวๆออกมานะครับ แตกรากแตกหน่อ ประมาณนี้นะครับแล้วค่อยปลูก มันจะมีรากขาวๆออกมานะครับ ถ้าเรา ไปปลูกเลยมันก็ได้ครับ แต่มันก็ จะโตช้านะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงรากเลี้ยงหน่อไปเราปลูกปุ๊บมันก็ดูดสารอาหารจากดินนะครับ ก็จะเจริญเติบโตนะครับผมได้เร็วนะครับ ทางร้านมีพร้อมส่งทุกวันนะครับ ไม่ต้องรอนะครับผมสั่งปุ๊บส่งปั๊บนะครับ ส่งเคอรี่เก็บเงินหน้าบ้านนะครับ ทั่วไทยนะครับผม เหนืออีสานใต้ไปหมดครับ มัดละห้าสิบนะครับห้าสิบต้น สดใหม่ๆนะครับ วันนี้ เข้ามาเยอะนะครับ ทางร้านจะไม่มีหญ้าแฝกดอนนะครับ เนื่องจากหญ้าแฝกดอนปลูกแล้ว ในช่วงนี้มันยังมีความร้อนอยู่ ถ้าปลูกมันก็ตายนะครับหญ้าแฝกดอน นี่ จะแนะนำให้ลูกค้าปลูกหญ้าแฝกลุ่มพระราชทานนะครับ เพราะว่าทางร้านก็การันตีด้วยการจำหน่ายให้ กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดอุบลด้วยนะครับ หรือว่าหลายๆจังหวัดที่มารับในช่วงเทศกาล ปลูกหญ้าแฝกนะครับจำนวนมากนะครับผม ตรงนี้ เป็นพันธุ์ที่ ใบไม่คมนะครับ รากจะใหญ่นะครับ อย่างลึกไปตรงนะครับพันธุ์นี้ หากที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ ต้องการเท่าไหร่นะครับ ก็แจ้งได้เลยนะครับ หนึ่งพัน สองพัน หนึ่งหมื่น แสนนะครับ ได้หมดครับผม แสนต้น สองแสนนะครับ โอเคครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็ inbox ที่ข้อความทางเพจนะครับ หรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ทางร้านจะฝากเบอร์โทร หรือว่า ฝากเบอร์โทรนะครับ ไว้ที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ ไลน์นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนนะครับผม สวัสดีครับ